สวัสดีท่านผู้ชมกับผมแล้วก็เฉียนแล้วเกมก็ค้าง เฮ้ยโบนัสเช็ค หุ้ย ของฟรีเว้ยของฟรี
หนาว
อันนี้ผมได้ขี้โกงไงดูจากนี้ได้เหมือนเดิมอันนี้หนึ่งจุดสิบเจ็ดนะ
อ่า เขาอยากเขาอยากมีมีของเดิมอ่ะโบ
เนี่ย
น่ะ
อ้าวท็อตฟรีอะ ท็อตฟรีเว้ยท็อตฟรี
น่ะ เขาอยากเขาอยากมีมีของ เหมือนตอนนั้นนะโว้น่ะโอ้ไม่อยากเล่นเลยเนี่ยเลย เขาไม่อยากเล่นไหม
ก็ เอาก็บอกเวอร์ชันมันไม่ save มันเป็นเวอร์ชันเก่า
เอาของใหม่สิ ไม่ใช่เอาเอาของใหม่สิ ไม่ยังไม่อยากตัดไม้ทำไม อ้าวเกลียดพี่สองที่สุดเลย
อย่าเพิ่งเกลียด
เขาเกลียด
อย่า
เกลียด
อย่า
ไอ้ดิ อืมนะโว้
เฮ้ยทุบของที่มันดีๆหน่อย
เขาไม่อยากเล่นแบบพี่สอง
นี่มันไม่ใช่แมปมันเป็นเกม เออ
เขาไม่อยากเล่นเกมผมพี่สองมันเอาโอ้ยต้องเริ่มใหม่
เอาก็
เพราะว่าเอาของ save เหมือนเดิมเถอะ
มันทำไม่ได้แล้วมันเป็นเวอร์ชันไอ้นี่ด้วย หนึ่งจุดสิบเจ็ด อะ
มันก็มีของใหม่นี่หว่า โอ้ได้ stick มาฟรีๆ แล้วเกลียด
อ้าวมีที่ขุดแล้วให้ที่ขุดเสร็จแล้วกัน เชไม่ต้องมีที่ขุดเอาเอาไป อย่าเอาขวานขุด
ไม่เห็นมีมีแร่ใหม่อะไรเลย
หาทำดิ
มันหายาก
อย่า เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนถ้ำ
โอ้โห
อยู่ได้ ลายบ้านแป้ดิ คาเทพแล้วอะ
อุ้ยทำทำใหญ่มาก
ดาคีฟหรือเปล่า ถ้าเป็นดาคีฟนี่โหโคตรบ้า ไหนแร่ copper ไม่เห็นมีเลยมันหลอกปะ
เจอถ่ายแล้วอะ
ไหนแร่ขอ copper วะเออวะ
มันต้องอยู่ลึกกว่านี้ไม่ใช่หรือ แต่เขาบอกว่าทำลึกใช่ไหม
อืมใช่
อุ้ยเจอเหล็ก What the heck เร็วมาก เหล็กมันได้เป็นไงวะ
เป็น ไอ้เหี้ยมันเหี้ยอยู่แบบเออ แบบนี้
เดี๋ยวลองต่อบล็อก
เหี้ย ลองช่วยด้วย เออเหี้ย
เราเอาที่ขุดขุดบล็อกดิ
เขาบอกว่า monster มีเยอะเลยนะ
หมด หมดผิวฟู
เอาเหรอ โอเคโอเคโอเคเข้าใจ มืดมืดไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว มืดไม่กลัวแล้ว
กูแต่ผี
ไม่เขาเขากลัว โดนลาวาราดใส่ใส่หัวระเบิดตู้มเลย
ครับขวานก่อนเถอะ ปาขึ้นบนก่อน
อ้าวบาดแจ๊ะเขาจะขึ้นไม่ได้ เอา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 
ก็ขุดขอบขอบดิก็โอ้โหไม่ฉลาดเลย
ยังวาย
จริงไหมเรา
อ้าว สติ๊ก เขาได้ยังไงเนี่ย
หินอะไรเนี่ยมีแต่หินเอ็นเอ็นไซต์
หินเอ็นอาซังเป็น
เป็นไร
มานากู
อะไรมาหนากู ไม่ขวานหนึ่งเยแล้ว
เอ๊ะ ตรงไหนทางออก
หนึ่งจุดสิบเจ็ด โห ไม้ไม้ขาวอย่างเยอะเลย
เอาไม้ต่อ
เดี๋ยวไม้ต่อ ไม้มันหายากเวอร์ชันเนี้ย
ไม่หายากเลยคนหาง่ายอ่ะ โคตรเยอะ ไม้หาโคตรง่ายเลยโอ้โห ไม้โคตรเยอะ
เอาหมายถึงว่ามันขุดนะต้องแปดวิเลยเด้อ
ไม่เชื่อ
แปดห้าสี่สิบอ่ะต้องใช้เวลาสี่สิบวิกว่าจะ ขุดเสร็จอ่ะแม่ง
ไม่เห็นสี่สิบวิเลย
เอาไม่ใช่อย่างเอามือขุดมือขุดเราเอามือขุด
อ้าย พอเร็วจะตาย
บอกให้เอามือขุดไม่ใช่เอาที่ขุด
เอาไว้เนี่ย
มันจะใช้เวลาเจ็ดมันจะใช้เวลาแปดวิ
ไม่ได้เนี่ย โต๊ะข้ามันอยู่ไหน เออวะ
หาอีกดิไม่มันไม่หาแล้ว
เอ้า ไหน โต๊ะครับเราอยู่ตรงไหน
มันจะฆ่าเสียก็ได้ของ
เอ้าเล่นให้เอา เขาไม่เล่นแมปไปสองแล้วไม่เล่นแล้วออกดีกว่า
อียา
พี่สองเป็นอะไร
คนเงี้ยว
เป็นเป็นโอเมเรเตอร์ เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
ก็ลองคนสร้างเอ้า
อ้าโอเมเรเตอร์ได้ไงเนี่ย
อ๋อ
แอบพี่โกงแน่ไปเนี่ย
หมอกพี่เราไม่ได้ขี้โกงมันใช้ไอ้นั้นไม่ได้
โคตรเยอะ ไม่เชื่อ
อยู่ตรงนี้เนี่ยอีหีบเนี่ยไม่ใช่หีบอะไรวะที่โต๊ะค้าเนี่ยแล้วห้ามใช้ไม้เนี่ยที่เนี่ยเฉียจะใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ล็อกเก็ตหรือขุดเนี่ยเนี่ยขุดตรงเนี้ยก็ขึ้นมาอย่างโง่อะ
ไม่เล่นเลย
เรื่องเขียนดิเล่นคนเดียวเดี๋ยวก็ได้เหงาเจอผีตายเลย
ไม่มีผีเลยเด็กโง่
จะหลอกหลอกอย่างนั้นแหละ ไปเขาทำกัน
ไม่เข้า
ทำไม
ไม่เข้าอ่ะ
เอียงวะ ต้อง
ไม่เข้า
เข้า ไม่เข้าก็ต้องเข้าอ่ะ
ไม่เข้า
ก็ต้องเข้าอ่ะ
ไม่เข้า
ก็ต้องเข้าอ่ะ <laughs> ต้องเข้าดีแฮะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่
มา
ไม่ต้องมาเลย
เอ้าหาอีก
แค่หยอกหยอก
เนี่ย
เอาโห ว้าว
วางห้ามโต๊ะครับแล้วหญ้ามันก็กระเด็นอยู่ตรงนี้
โอ้โห
ครับ
ก็เฉียนนะชอบใช้ของที่มันโคตรไร้สาระเลยไม้ยิ่งหายากอยู่ช่วงเนี้ย
ไอ้นี่ก็สติ๊ก มันเท่ากับอะไรวะเนี่ยอ้าว
ก็กลับไปเฉียนบอสซังไง
โอ้ยเกลียดพี่สอง อืม
เฮ้ยเวนคำหยาบเด้อด่าไปได้ไงเขาว่าเวนนะ
น่ารำคาญ แล้วพี่สองล่ะ
อันนี้แสดงตัวอย่างให้ฟังตัวเด็ก น้อย
พี่สองล่ะเด็กใหญ่
อะไรวะ งงโคตรเลย เออข้าวเตาไฟไง
เด็กใหญ่พี่สอง
ฉันเด็กเหี่ยว
ไม่เล่นเลย
มันแปลก
เอาเวลาอีก
มันแบบเสียส
โอ้ยรำคาญ
โอ้โห อย่าเพิ่งรำคาญเดียว มีสิ่งที่รำคาญเยอะแยะ
พี่สองไง
ฟ้องไม่ได้
ไม่จบ
<laughs> วายหนูกากขาขี้
โคค่ะ
แจ่มโคตรอะ
เจ็บเหรอ
เรามีไฟสามสิบสองอันแล้ว อุ้ยมันเจ็บเว้ยมันเจ็บ
ไม่บอกแล้ว โอ้เจ็บอะ ไม้ปู
เกือบได้เลยโอ้
มีทำอะไรมีอะไรไหมไม่มีเลย มีแต่เห็ด
เห็ดหับ
เอาดิ ไม่มีอะไรเลย ขโมยท็อตด้วยกันขโมยท็อตพี่น้อง ไม่ต้องปรับโหมดอะไรเนี่ย
เฟซบู เราหันไปรถไม่มีผีมีแต่หมา
อะไรล่ะ
ขี้ตะไคร่น้ำไม่อยากไปขุด
ไม่ได้ มีอะไรบ้างไม่มีอะไร
ต้องการที่ขุดเลย
อยู่ไหน อู้ copper ก็นั่นแหละ copper ขุดมาก่อน
มีไฟไหมน่ะไม่ต้องขุดถ่านเยอะมาก
ไม่มีอ่ะ
เอา
เออว่ะก็กลัวผีด้วยสิเออใช่
จะกลัวไหมวะ
ถ้าลืมเลย
เจอผีก็ต่อยมันหน้ามันแหกดิ ไปลงกัน
เขาไม่ต้องกลัวผีไม่ใช่
ผมไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ไม่ต้องกลัวผี
เพราะมันมีแน่นอนลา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 
เขาไม่ต้องกลัวกลัวผีเลยสัส
ลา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 เอาเฉียนจะเอาไม้วางไว้ทำไม
อะไร
บอกว่าให้ใช้ cobblestone หรือ
อะไร
หรือขุดข้างๆอ่ะเออ
พี่สองเร็วๆมา
ขโมยของเฉียน
มาเร็วๆ มาเลย
มันอย่างมืดอะขุดถ่านก็ได้มั้ง
ไม่
แต่ว่าแร่ copper ไม่เห็นมีเลย
ก็นี่ไง
กลัวตกลาวาไม่ใช่อะไรหรอก
นี่ copper เอามาเลยเยอะ
ทำคิดอะไรนี่ อ๋อ มีเหล็ก
ๆอ้าวน้าขอเหล็กหน่อยดิวู้
เอาเอาไปเอาเหล็กไป เอาไม่เอาเหล็กไงพี่ทอมบอกให้เอาเหล็กไป
เฮ้ย
ดูริมสุดเลยนะ นี่
น้อย
ได้ของฟรีมาแล้ว
น้อยจังเลยเกมมิ่ง
เราไม่รู้
แมลงวันสีเขียว ไอ้ไอ้นี่เราจะต้องใช้เชียร์ใช่ไหม
เอ้ยแปลไฟเยอะ
หรือเปล่านะ
เอ้ย
ฉันเกี่ยว
นี่นี่นี่
อะไร
ทานธรรมชาติกูจะเยอะเลยอนาคตต้องใช้
อ้าบะจะ
เยอะมาก
เตาเผา เออว่ะ
อยู่ข้างนอก
ไอเด็กบ้า
อ้าวเจอเหล็กเฉยอะบอกเลยว่าขุดถ่าน ถ่านมีประโยชน์ เดี๋ยวเราไปตามกิน มันตามไม่ได้เว้ย
ขอเนี่ยหน่อย
เหล็กเยอะมากโคชชั่นเนี้ย
โอ้โหโคตรน้อย
เยอะมาก
น้อยมากเลย
อะไรเด้งอีก
หมา
ไอเทมอะไรอีกอะ ช้อปปิ้งมีไอเทมเลย
เฮ้ยพี่จ้าง หรือเปล่านะ
ฮะ
อะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพี่สองไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจริงๆไม่มี
โหมีถ่านสามจุดสองก้อนแล้วว่ะเยอะมาก
ไม่มีอะไร โอเค
เฮ้ยเหล็กเยอะมากน้องเจอเหล็กเยอะมาก
ใครจะเชื่อ ไอ้แมลงวันตาสีเขียว
ไอหินแอนไซต์มันอย่างเยอะ
ไม่ใช่
แต่มันแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งมันทำบันไดได้
มันก็ดี ดีเองไม่ใช่ขโมยเด็กแม่งเลย ล้อเล่น
เรามีเหล็กในตัวประมาณสิบเก้า
ใครมันได้
เออช้อปปี้มันเด้งขึ้นบอกให้เก็บไอเทม
ไอพี่สองไปเก็บเหล็กดิเขาเขาจะเผาของ เขาจะเผาของ
ฮะ เอาเสียงก็เผาไปเลยมันเผาได้เนี่ย
เขาไงนะคะเขาจะขโมยของพี่สองนะ
อย่าอย่าเฮ้ย
ขโมยจริงๆอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเขียนอย่าขโมยดิ
เฮ้ยของเขาเนี่ยโอ้โห โอ้สามัน
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เอามาเลย
เพราะพี่สองมีเป็นชุด
เอาเอาเอามา
เดี๋ยวเฉียวให้ด้วยเดี๋ยวให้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 
โง่ ไม่
เดี๋ยวให้
ไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวให้เนี่ยต้องสิบเก้าอันพี่สองให้เอาไหม
ไม่เชื่อ
เอาพี่สองให้แล้ว น้องหลงทางเจอผีตายเด้อ
มั่ว
หยุด หยุดโมโห
มีหินย้อยไหม
ไม่มีไม่มีไม่รู้อะ หายนี่ ป่ะของเข้ากัน
ไม่
อุ้ยสะดุ้งนึกว่าน้องเขียว อุ้ยทำทำนี่ลึกอยู่ อุ้ยเหล็ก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 
ไม่ถูกแบบว่า
เฮ้ยอะไรวะใครปักไฟ
ให้เราไง
เอิญ
ไอ้โง่
<laughs> อุ้ย copper ขอลองขุดดิมันเป็นไง
มันนี่เพื่อคนนี้
ขุดครั้งแรก copper
อะไรเขาขุด
โอ้ยที่ขุดพังพอดี
ไอ้โง่
มีแค่เนี้ย อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาที่ขุดมีอีกไหม มีตัวหนึ่งอัน
อ่ะกระจอก
ถ้ามันแปลกๆอ่ะ มีเหล็ก
อันนี้นี่นะ เด็กน้อยแหละ
ทำเหล็กน้อย <laughs> คิดได้ไงวะ
เด็กโคตรน้อยดิ แล้วก็เด็กโคตรน้อยน้อยโคตรอ่ะ
แต่ถ่านมันเยอะ น้อย
น้อยมาก
เยอะมากบอกไว้ก่อนว่าชั้นเนี้ย
น้อย
วันเดียวได้ได้เหล็กอย่างเยอะอะเกือบทำชุดเกราะเหล็กได้อะ
ขโมย <laughs>
แบบนะ เหล็กพี่สองหายไปในหนึ่งก้อนวะ
อะไร
อะไร อย่าบอกว่าขโมยอ่ะเอ้ย
ไม่ได้
ลองไปทำอื่นดิ
โอ้ไม่ทำเฮ้ย
โอ้ นึกว่าตกตาย
เราลองหาหินย้อย เฮ้ย
เฮ้ย
เราเราลองหาหินย้อยไหม
ถ้ำชิดอะไรนี่
ตัวอะไรมันกัด โอ้ไม่มี หินย้อยกัดแน่เลย มีหินย้อยไหมไม่มีเลย
ระวังตกใส่หัวด้วย
ไม่ถือ
แตกหนึ่งเลยเด้อตกใส่หัว
มีหินย้อยไหม
มันต้องไปถ้ำอ่ะแต่ยังไม่เจอถ้ำมันที่มันใหญ่ๆ
มันน่าจะเจอที่พวกพวกตรง ตรงตรงพวกแม่น้ำอ่ะ มันจะมีพวกหินย้อยอยู่อ่ะ
พี่สองเลเวลหกแล้วอะ
เร็วจัง
ก็ขุดถ่านอะ
เขาเริ่มไม่มีเลย
เฮ้ยจะทำลึกไปลงไปอีกอะ อย่าบอกอาจจะเจอก็ได้ทำลึกมันแป้อะเฮ้ย อย่าบอกว่าใช่อะนะ
เฮ้ยตรงไหน
ไม่ใช่
ตรงภูเขา
รีบขึ้นก่อน มีแค่นี้เหรอทำนี้
โอ้เหรอเนี่ย
กากมาก
จากแมว
เฮ้ยไม่ไม่กากไม่กากไม่กาก มันมีถ่านเยอะแล้วว่ะ มันมีถ่านสามสิบแปดก้อนอะ
ให้แบบนะ
ฉันอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่สองให้ของ เอาไปเลย
อะไรวะอะไรวะไม่ ไม่ละเขาเอาแล้วเขาเอาของเข้ามา อ้าว
พี่สองให้
โอ้เขามี โอ้โหยังยังเยอะเลยสิ่งที่เขามี
พี่สองว่าเดี๋ยวอนาคตต้องหาถ้ำก่อน เอ้ยมีถ้ำนี้เพิ่งเห็น
ครับไม้ไอ้นี่เยอะ
ถ่านเยอะมากข้างบนนี้เฉยมาขุดดิ มันนี้มีอะไรเปล่าไม่มีไม่มี
บักอีกแล้ว
โอ้โอ้
ทำไมเชื้อเพลิงบัก
ก็ดีดิ
อ้าวบักใหญ่เลย
บักวันแปะ ยังมีถ่านเยอะ
เอ้า ไม้หาย
โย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 นไม้ให้ เอาไปเอาไปเอาไปไม้
ไม้หายไปไหน เอาไม้หายเอา
<laughs>
เอาไม้เอาเอาไม้หายไปไหน ไม้ ไม้หาย ไม้หายเบะ
นี่
ไหน
สิบแปดก้อนในตัวอาเฉียนอะ
ไหน ไหนวะไม่เห็นมีเลย
ยังงงกับเฉียนมากเลย
ไหนวะ
สิบแปดก้อนเนี่ย
มันถังไม่ใช่เหรอก่อนอะ
ไม้เออไม้ไม่ใช่ไม้ก้อน
เดียวคนไปจอสองศูนย์สองศูนย์
คนกระจอกสองศูนย์ศูนย์
ไม่ สองศูนย์สองหนึ่งมั้ง
อันดับแรกลองครับถังน้ำแล้ว
ไม่ เออว่ะ ทำไมทำหมเหมือนเขาเลยวะ
เอา เอา
เราจักน้อง
เราไม่ได้ตักน้องเราตักลาวาแล้วก็ไปเผา เฮ้ยเออลืมเกมนี้มีน้องไหมวะไม่ใช่น้องดิซาลาเมนเดอร์ใช่ไหมภาษาไทย
เออใช่
เฮ้ยฉันอยากกินตับซาลาเมนเดอร์
มันจะจะอยู่พวก บ่อน้ำอยู่ที่มันลึกๆ อ่ะ
What the heck ทำไมมันกดไม่ได้วะ
มันไม่มีน้ำไอเด็ก ไอ้โง่
มันตกน้ำก่อนเหรอ
สัตว์เอ้ย
ไม่ หนูไม่บอกเอาโหงงนั่นน่ะ เอาไปตัวนี้ดีกว่า อุ้ยเอ็กได้เอฟเฟกต์อะไรด้วยนะพี่น้องเห็น โอ้ เราคงต้องใช้แน่นอน
เอฟเฟกต์เหรอ
อู้
เอฟเฟกต์นั้นนั่นก็คือ เราจะอยู่ได้ เขาเขาว่าถังน้ำก่อนดิ
เอา มันตักมันตักไงอะ
กดคลิกดิ
มันมันตบมันอะ ต้องตบมันอะ ต้องทำไงวะต้องทำไม่เป็นวะพูดจิ
ต้องเป็นตัวใหญ่หรือเปล่า ตัวใหญ่ แซลมอนอร่อยจริง
<laughs> คิดได้ไงว่าแซลมอนอะไรจริงๆ เพลงเหรอเพลงแซลมอนอะไรจริงๆ
ๆอร่อย
เหล็กไข่เผาเสร็จแล้ว
จะเข้าไง
อ๋อเสร็จตรงไหนแล้วลืม เดี๋ยวเราจะย้าย ไปถ้ำอื่นดีกว่าตามมาเฉียนตามมา ตามมา ตามมา
เฮ้ยเขาจับปลาแซลมอนจิ้มจิ้มจิ้ม
ตามมา
มันจับได้
ตามมา
เฮ้ยรู้แล้ว จับโคตรยากเลย เจ้าปลา
ขึ้นบนภูเขาให้ได้นะเฉียน โอ้ ดีมีดินเยอะ ระหว่างเราเฉียนขุดถ่านรอก่อน
อะไร เขาจับเขาจับปลาโคตรยาก ปลาแซลมอน
ขุดถ่านเดี๋ยวเผื่อเฉียนไม่มีถ่าน
เบิร์ก ต่อเลย
จีบัก
เขาโคตรเยอะอะเบิร์กอะ ไม้ไม้เบิร์กโคตรเยอะเลยเขาก็เลย เอามันมาใช้ประโยชน์บ้าง นั่นก็ก็คือต่อตัว
อย่าเชื่อใช้ตัวตัว ใช้ดิน
เขาไม่มีดิน
มันเปลือง อ่ะอย่า เอาเอาดินไป
<laughs> โคตรตลก
เอาดินไป ไม่เอาใช่ไหม สี่อันอะ
เอาสิ
แป๊บแป๊บเหมือนจะเจอถ้ำเหมือนเจอถ้ำเห็นรูอะไรไปตรงนั้นไหม
เออวะ
ปะ
ทำไมเราไม่เข้าตั้งแต่แรกวะ
เราไม่เห็นไงโอ้โหกระโดดแม่ง
ที่จริงเขาเห็นตั้งนานเลยนะ ที่จริงนะ เขาเห็นรูอ่ะเขาเลย
ขุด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 
เอามาใช้ประโยชน์บ้าง
เฮ้ยเหมือนลึกเหมือนลึกเหมือนลึก เหมือนลึก
ลึกใช้ได้แล้วว่ะ
ให้วางให้แปะท็อตมันยีเฉียนเนาะ
บ้านแป้ดิโอ้ ลึกบ้านแป้ดิพี่น้อง ไม่เห็นลึกเลย ไม่เห็นลึกเลยไม่เห็นลึกเลย
เขาไม่ขุดแร่อะอะไรนี่
ขาว
เนี่ย copper มันเอาไว้ทำอะไร
มันจะตกตายเลย
ฉันไม่ขุดแร่พี่ต้องขโมยเลยนะ
copper ก็ไม่เป็นไรว่าไม่ใช่
ไอ้เสาอากาศอะ
เออใช่
เสาอากาศอะจำได้เลย
ไม่ ที่ล่อไอ้นั่นใช่ไหม ที่ขุดที่ขุด copper โคตรมากเออ
มีแค่นี้เหรอ ดูพี่ต้องไม่ทันดัมเบิลดอน
บันบึกบอล
อร่อยหอมมันพอพอพอ
ทำไมล่ะเราไม่ไม่ขุดลึกกว่านี้วะเราขุด
ฮะ
เออวะทำไมทำไมทำไม
เฮ้อหมายถึงว่าเราจะต้องเจอถ้ำไงเพราะพี่ต้องขี้เกียจไปเข้าใจปะ เข้าใจตรงกัน ต่อไป ตามมา
ได้เวลาหาแล้ว
ตามมา
แซลมอนอร่อยมากแซลมอน แซลมอน
ไป ไปกัน เอ้าขุดผิด ไม่ใช่วางผิด ไป
แซลมอน เจอแซลมอน
แป๊บเดียวนะ เอาเร็วรีบมา
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
เจ้าบอกว่าให้รีบมา
ใช้น้ำก็ได้โอ้โห
จะหมดเวลาแล้วเออยังไม่รู้เรื่องอีก
ไม่รู้แล้วไม่น่ารำคาญ
เร็ว
ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วใช้ใช้น้ำเนี่ย
ตามมา
นี่
อย่าด่าโง่คนคอมเมนต์คลิปเว้ย เอาเฉยไม่ถ่ายไง
มันชอบไอ้นั่นเองอัตโนมัติเว้ยเย่
เข้าเว้ย <laughs> วิธีวิธีวิธี
ยึบ เอาเฮ้ย อ้าวบักบักอีก อ้าว
เว้ย วางวางน้ำผิดวางน้ำผิด
What the hell ดู มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยพี่สองดูทำไมมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยบักใช่ไหม
เก็บในใบไม้อ่ะ ว้า เฮ้ยได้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 มามามา
มันคืออะไรวะ
ตามมา
What the hell ดู
ตามมา
เอาเอา ตัก มันตักข้างในใบไม้ด้วยอะไรเนี่ย
ตามมา
ไบ biome power forest
ตามมา
ถ้าตามมัน
วางนะรีบลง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 โอ้โอเคโอเคลงทัน
คนเทพ
เฮ้
เชี่ย
ย เฮ้ยขุดไม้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 
ทำไมเราไม่หาพวกทำพวกฉลาดจริงๆเลย เออใช่ ไอ้บ้าตกมันตักมันไม่ได้ เออมันบั๊กอะ หรือเปล่า แป๊บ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 หนึ่งนะ
ทำไมสิบสี่
คนสร้างก็เป็นอะไรเหรอ
ตามมาตามมา
พี่สองอยู่ไหน
ตามมาตามมา ถือของไร้สาระก่อน
<laughs>
ตามมาฉันอยู่อย่าเล่นที่เลน
เขาเล่นอยู่แล้ว
อย่ากวน
ป่าสวัม
มีสวัม คิดได้ไงวะ อยากอยากลองทำบั๊กไอ้ที่วิ่งเนี่ย เอาอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหน
มันมีสลาแมนเดอร์เลยสลาแมนเดอร์ภาษาไทยปะเนี่ย วิธีขี้โกงเอา
เฮ้ยแซลมอน
เฮ้ยเจอใบบัวขุดก่อนขุดก่อนมันแพร่พันธุ์ไม่ได้
เขาเจอแซลมอน แซลมอนอร่อยจริงๆ
ลงลงอากาศ อ๋อวางอะไรของตัวเองนั่นเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อืมเราเราไปไหน เออวะนั่นสิ
อือฮึ
เราไปไหน เราไปไหนอะ
หาถ้ำไง
แล้วไอ้ไอ้นี่สิ่งที่แปลกที่สุดในโลก นี่มันสีอะไร เยี่ยมมากครับโคตรเอ๋ย
ไปวิ่งเลย
ใช่ อะไรเนี่ย
วิ่งเลยรีบวิ่งฆ่าแกด้วย
ตรงไหนเหรอ
ฆ่าแกทุบทุกคลิป ยกเว้นคลิปที่ไปถ้ำ อุ้ยเดียวยายเลยเหรอ
เดี๋ยว เราเราจะไป หาถ้ำไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อ่ะ ก็ให้ตามมาไง
โอ้บักบักบัก บัก
What the heck มีเห็ดสีแดงด้วย เดี๋ยวอนาคต
เอ้าแม่แต่จ้าไอ้เจริญ
What
เอ้ย น้ำที่นี่โคตรแปลกเลย มันแปลก เออว่ะมันแปลก
ขุดนานมาก
นี่มัน เอ้ยอะไรอะไรอะไร
อยากได้อ่ะ โอ้ ได้ได้หนึ่งอันแล้ว
หมด เอ้ยเอ้ยมันเอ็กซเรย์ได้เหรอเมื่อกี้
แต่
ว่าหนูว่าลูกหนูไอ้เจริญ
เฮ้ยตามมาฉันตามมาฉันตามมา
น้ำสีดำ แต่ดูข้างในแหละแล้วแล้วเป็นสีขาว
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวเล่นต่อ เอ๊ะ
เราชมแค่นี้
เดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง